าร์ทนะครับเฮาเบิ่งภายนอกโดยรวมของเขาก่อนนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าปั๊มน้ำ แล้วก็ชุดของเทอร์โบนี่มีการเปลี่ยนบ่มีการรั่วการซึมบ่นะครับ มีการรั่วการซึมบ่แล้วก็ นี่ครับชุดฝาสูบนี่มีรอยแกะบ่นะครับทากาวบ่นะครับหลักๆก็คือเบิ่งเครื่องก่อนนะครับว่า เคยแกะบ่เคยแกะเคยรื้อบ่นะครับเราต้องเบิ่งก่อนนะครับ
เป็นแค่เพียงผู้บ่าว หัวใจ เจ้าก็เลยบ่ สนใจ โอ้เป็นแค่เพียงผู้บ่าว หัวใจก็นอนสนใจจะไปส่ง ยังไว้
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องเบนซ์รถไถซิ่งครับ ครับกสิมาต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับกับบอกวิธีการเลือกซื้อรถเกี่ยวข้าวมือสองไปแล้วนะครับ คลิปแรกนี่สิ เบิ่งปั๊มไปแล้วนะครับพวกชุดปั๊มไฮดรอลิกนะครับ พวกปั๊มตัวเดินนะครับกับเบิ่งไปแล้วนะครับคลิปนี้นะครับก็สิเป็นการ มาเบิ่งนะครับต่อไปก็คือเบิ่งเครื่องนะครับเครื่องยนต์นะครับว่าต้องเบิ่งจุดใดจุดใดแน่นะครับ นี่ครับที่ครับก่อนสิไปเบิ่งนะครับหลายคนนะครับ FC หลายท่านนะครับ ถามเข้ามาว่าสติกเกอร์มีหรือยังนะครับมีแล้วครับตอนนี้ครับ สติกเกอร์เบนซ์รถไถซิ่งครับ สนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook นะครับกิติศักดิ์เหลาคำนะครับ แผ่นละ80 บาทรวมส่งนะครับโอนนะครับไม่มีปลายทางนะครับ80 บาทรวมส่งโอนไม่มีปลายทางนะครับ นี่นะครับ ขนาดก็ประมาณ30เซนติเมตรนะครับ30เซนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับว่าต้องอันดับแรกต้องเบิ่งจุดใดก่อนนะครับ หลักๆเลยนะครับ เฮาเบิ่งชุดนี้ก่อนนะครับ นี่ครับชุดของปั๊มนะครับว่ามีห้อยแกะห้อยหยังบ่นะครับว่ามีน้ำมันเยิ้มออกมาหม้องนี้บ่นะครับ นี่ครับเฮาเบิ่งจุดนี้ก่อนนะครับ เบิ่งจุดของปั๊ม ของหยังแล้วนะครับก็มาเบิ่งนี่ครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ว่ามีการแกะบ่นะครับมีการแกะการรื้อบ่นะครับเราต้องเบิ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นชุดของปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำว่า มีการรื้อบ่นะครับมีการเปลี่ยนการหยังบ่นะครับก็เบิ่งจุดนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ก็มาเบิ่ง ก็ไปเบิ่งฝั่งของเทอร์โบนะครับฝั่งของเทอร์โบนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับ เบิ่งเครื่องยนต์นะครับเราอย่าเพิ่งสตาร์ทนะครับเราเบิ่งภายนอกโดยรวมของเขาก่อนนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าปั๊มน้ำ แล้วก็ชุดของเทอร์โบนี่มีการเปลี่ยนบ่มีการรั่วการซึมบ่นะครับ มีการรั่วการซึมบ่แล้วก็ นี่ครับชุดฝาสูบนี่มีฮอยแกะบ่นะครับทากาวบ่นะครับหลักๆก็คือเบิ่งเครื่องก่อนนะครับว่าเคยแกะบ่เคยแกะเคยรื้อบ่นะครับเราต้องเบิ่งก่อนนะครับ พอเบิ่งจุดนี้แล้วนะครับ เบิ่งเสร็จแล้วนะครับหลักๆนะครับ เบิ่งโดยรวมของเขาแล้วเครื่องนะครับ สรุปง่ายๆคือเบิ่งเครื่องเสร็จแล้ว ต่อไปนะครับให้เฮาสตาร์ทเครื่องครับตัวนี้ผมสิบ่ได้สตาร์ทให้เบิ่งนะครับ แต่สิอธิบายให้ฟังนะครับ เฮาสตาร์ทเครื่องเบิ่งนะครับ แล้วเฮาก็ มาเบิ่งด้านนี้นะครับ นี่นะครับ เบิ่งคือกันเบิดนะครับ เฮาก็ยกขึ้นนะครับ ตอนนี้เฮาสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ตอนนี้เฮาสตาร์ทเครื่อง เฮาสตาร์ทเครื่องเฮาเปิดฝาหม้อน้ำเบิ่งนะครับ ว่าน้ำดันบ่นะครับ ตอนเครื่องยังเดินเบาอยู่นะครับเฮาเปิดเบิ่งนะครับ ว่าน้ำนี่สิดันบ่นะครับ ถ้าน้ำมันดันขึ้นมานี่ ก็ เครื่องนี่ก็เริ่มไปแล้วนะครับ ว่ามีน้ำดันบ่นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เฮา มาดึงการวัดนะครับ ดึงการวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ว่า กำลังอัดนะครับ ลงใต้ท้องอ่างบ่นะครับ คือเครื่องหลวมบ่นั่นแหละครับ ให้เฮาดึงเบิ่งนะครับ ในกรณีที่เฮาเดินเบาอยู่นะครับ ก็ดึงเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือตอนนี้ เครื่องเดินเบาอยู่ปกตินะครับ พอปกติแล้วนะครับ เฮาปิดนะครับทุกเฮา อย่าพึ่งอันนี้นะครับเฮาปิดจุดนี้เขาก่อนนะครับ ปิดจุดนี้เขาก่อน มาที่นี่นะครับมาที่นี่เฮาก็มาเร่งเครื่องเบิ่งนะครับ เร่งเครื่องถิ่มไว้จักประมาณรอบซ้ำเฮาเกี่ยวนะครับ ถิ่มไว้สักประมาณสักพักหนึ่งนะครับบอกง่ายๆก็คือให้เครื่องมันร้อนจักหน่อยนะครับ พอให้เครื่องร้อนแล้วนะครับ เฮาลงคันเร่งนะครับ เฮาลงคันเร่งแล้วเฮามา ตรวจสอบเบิ่งนะครับ จุดนี้นะครับ ว่ามีฮอยรั่วฮอยซึมบ่นะครับ ซึ่งนะครับเป็นหยังต้องตรวจสอบจังซี่นะครับ เพราะว่ารถเต็นท์บางคันนะครับรถเต็นท์หลาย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 ที่นะครับ สิมีการย้อมขายนะครับเราต้องเช็ค ประมาณนี้นะครับหลายหลายร้านก็ สภาพดีนะครับ เครื่องบ่ผ่านนะครับชั่วโมงน้อย เครื่องบ่ผ่านนะครับ พวกเลขไมล์นี่มันจี้ได้นะครับ พวกเลขไมล์นี่มันจี้ได้นะครับ ให้ชั่วโมงมันน้อยได้นะครับ มันเฮ็ดได้นะครับ เฮาเบิ่งรถนะครับเฮาเบิ่งที่สภาพดีกว่านะครับ อย่าไปเบิ่งที่ชั่วโมงเลยนะครับ ว่าตัวนี้จุดนี้จุดนี้มันใส่ได้บ่นะครับร้อนแล้วนะครับ เครื่องร้อนแล้ว เฮามาดึงการวัดเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่ามีน้ำมันดันออกมาบ่นะครับ ถ้าบ่มีนะครับ ก็คือว่าเครื่องนะครับยังบ่ทันหลวมนะครับ เครื่องยังบ่ทันหลวมก็คือไปต่อได้นะครับ ไปต่อได้ แล้วก็สังเกตเบิ่งซีลคอหลังนะครับ ว่ามีจุดรั่วจุดหยังบ่จุดรั่วจุดซึมบ่นะครับ เบิ่งพวกเครื่องนะครับหลักๆเลยคือเบิ่งเครื่องเบิ่งปั๊มนะครับพวกภายนอกนะครับ อย่าเพิ่งไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิมีให้เบิ่งนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ครับมาสรุปกันง่ายๆนะครับ สรุปกันง่ายๆเลยก็คือว่า เฮาเบิ่งนะครับว่าเครื่องนี่น้ำมันดันบ่นะครับ น้ำดันบ่นะครับเครื่องหลวมบ่ก็คือกำลังอัดนะครับมันสิลงใต้ท้องอ่างแล้วมันสิดันน้ำมันออกมานะครับถ้าบ่ดันนั่นก็คือว่า ผ่านนะครับไปต่อได้นะครับ นี่นะครับก็ เป็นการเช็คนะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับการเช็คเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เบิ่งเทอร์โบนะครับเร่งเบิ่งนะครับว่ามีควันขาวควันหยังบ่นะครับ เฮาเร่งยามเฮาเร่งนี่ควันมันออกบ่นะครับ ควันขาวออกบ่ถ้าควันขาวออกนี่ ถ้าดึงเบิ่งช่วงนี้แล้ว มันบ่ดันนะครับให้สันนิษฐานไปที่เทอร์โบเลยนะครับ นี่นะครับก็สิมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเช็คแล้วนะครับเครื่องบ่มีหยังบ่มีปัญหาหยังนะครับก็ผ่านนะครับ ก็คือไปต่อได้นะครับไปต่อได้อีกด้นนะครับ นี่นะครับก็สิมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube นะครับช่องเบนซ์รถไถซิ่งด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ